ครับ
ที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมคะก็ต่อเนื่องจากกรณีที่ทางฝั่ง ทางฝั่งนู้นเนี่ยเขามีการถล่มกันใน เค เค Park นะแล้วก็ทำให้ รังแตกข้ามมาที่ฝั่งประเทศไทยจับได้หลายต่อหลายคนบางคนได้มาพูดคุยกันอย่างผู้หญิงคนนี้เป็นเวียดนามนะคะเธอบอกว่าเธอต้องการจะไปที่ เค เค Park เนี่ยไปทำงานเกี่ยวกับ entertain เป็นเด็กเอ็นแต่ปรากฏถูกให้ไปทำงานแก๊งสแกมเมอร์เธอก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าไอ้งานที่เธอไปทำเนี่ย มันมีความดำมืดยังไงบ้างนะคะเอาตัวเลขก่อนชาวต่างชาติที่เข้ามาเขตไทยจาก เค เค Park แล้วตอนนี้เนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าคนนะคะก็จะแบ่งเป็นสองที่ที่สะพานสอง ห้าร้อยเก้าสิบสามคนกองร้อยตชดสามสี่หกแม่สอดอีกสองร้อยคนนะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวเอาไว้ที่ด่านพรมแดนไทยเมียนมาแล้วก็สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองบ้านวังตะเคียนที่ตำบลท่าสายลวดก็คัดกรองอะไรตามขั้นตอนของไทยทีนี้ ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอเชื้อสายเวียดนามอายุ ยี่สิบหก ปีเธอบอกเพิ่งไปทำงานที่ เค เค Park ได้สองอาทิตย์แต่ก็ต้องหนีมาน่ะเพราะว่าเธอถูกหลอกเธอบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเธอเข้าไปด้วยความที่ว่าอ่ะบอกให้ไปทำงานเป็นเด็กเอ็นแต่ตอนหลังถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์หน้าที่ของเธอคือเน้นลูกค้าชายต่างชาติที่เป็นเศรษฐีแก่ๆ โดยหลอกให้ช่วยลงทุนอะไรต่างๆบางคนก็หลงเชื่อเธอแล้วก็โอนเงินให้เธอแบบหลักล้านดอลลาร์สหรัฐก็มีส่วนผู้ชายที่เป็นสแกมเมอร์ก็จะมีหน้าที่ไปหลอกกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้หญิงสูงอายุ เธอเนี่ยไม่โดนทำร้ายหรอกเพราะเธอทำยอดถึงแต่คนที่ทำยอดไม่ถึงเนี่ยโอ้โหมีลงโทษหลายแบบทั้งถูกตีมั่งให้อดข้าวบ้างถูกส่งไปที่อื่นบ้าง อ่ะลองฟังผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ
อยู่บ้านเมืองเราดีกว่าค่ะ เขาไปจุดนั้นแล้ว คุณไม่ถ้าเขาถ้ากับเราก็คือ สมมติว่าเราทำไม่ได้เขาก็เราให้อดข้าวอดอดข้าวอดน้ำแบบไม่ได้เจอตะวัน แบบว่า โทรศัพท์ก็ไม่ได้จับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอดหลับอดนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีตีบ้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วแต่เขาจะทำเราค่ะ แต่เขาไม่ทำถึงขั้นเราทำงานไม่ได้ค่ะ พอเราไปถึงแล้ว มันไม่เป็นอย่างที่เรา ที่เราคุยกันไว้ ซึ่งหนูไปถึงหนูก็อึ้งเพราะว่าที่เราคุยกันมันไม่ใช่แบบนี้ คุณบอกว่าฉันมาทำงานแบบนี้ไม่ใช่หรอ เขาก็ไม่พูดมาก เขาบอกว่าคุณมาแล้วคุณก็ต้องทำเออ คุณอยากถ้าคุณไม่อยากทำ ไม่มีไม่ไม่ไม่พูดอะไรมากอะไรแบบนี้ เขาก็ทำให้เราเห็นว่าเขาไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไรเลย แต่เขาทำให้เราเห็นว่าถ้าไม่ทำงานแบบเนี้ย มันจะโดนแบบนี้นะ
เออนี่ค่ะเธอก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะนี่หนีมาจากทาง
ครับ
เค เค Park นะคะ
เออ รอดมาได้นะ
ค่ะ
อ่ะ